Thank you. Thank you.
โอเค
Yes.
ทุกคนมาแล้วรอที่จะเจอใช่ไหม You say something with my friend หน่อย
Hello, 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 all the fans.
เออ see you.
See you very soon. Very, very soon.
เจอกันครับ เจอกันครับ
ทุกคนครับ
โอเค
สวัสดีครับ
โอเค โอเคนะทุกคนไปกินข้าวค่ะ
Okay, let's go.
เจอกันในไลฟ์เจอกันในไลฟ์เจอกันในไลฟ์เลย เพราะว่าเขายังไม่ได้แบบนอนเต็มที่เลยอะ Today you have sleep more? No, little bit.
Sorry?
Sleep
A little bit, yeah.
little bit about 1 hour?
In the plane, no, because I have long legs and I was like, oh no, trying to sleep and it was hard.
No.
But at the hotel a bit, yeah.
But no, now no sleepy, no.
No, for the moment, hungry.
โอเคกูเขาหิวข้าวแล้วเร็วๆเมนูมาเร็วๆ
<laughs>
<laughs> ต้มข่ากับมีต้มข่ากับ
Wow. This.
อันนี้อะไรวะ กุ้งมะขาม
Macam.
ทุกคนฝรั่งรู้จักกุ้งมะขาม ทำไมเหรอเออออกไหม พัทยา คาบอยไหมล่ะ คาบอยคาใจไหมจ๊ะ ไปวัด
รับติดตะกร้าอย่าง เสร็จแล้ว
หรือว่า
Pardon? Ah, okay.
เขายังไม่ได้ลอง แบบแซ่บๆโอเค
เขากินเยอะนะกินเยอะ
ได้ เคยเห็นบอกฝรั่งกินพิซซ่าเป็นถาด เพราะกินพิซซ่าปกติแค่แผ่นเดียว กลัวผู้ชายหายก็ take care ก่อนไหมทุกคนที่คือพี่ล่าจะเล่าอะไรฟัง สมองพี่ล่ากำลังประมวลอยู่ ระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษพี่ล่ากำลังเรียงคำอยู่ว่าก่อนที่จะพูดคือฉันไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษฉันกับเขาเพิ่งมาเจอกันฉะนั้นการที่พี่ล่าจะแนะนำเมนูอาหารจริงมันมีภาษาอังกฤษเขียนเป็นคาราโอเกะภาษาไทยมันพูดได้แต่พี่ล่าเนี่ยกำลังจะเรียงทุกคนเข้าใจปะ วันนี้ไม่ใช่ take care พี่ล่ากำลังปล่อยเขากินข้าวเพราะเขาเวลาเขาตั้งใจกิน เวลาเขาตั้งใจกินพี่ล่าไม่อยากให้เขาพูดพี่ล่านี่แบบจะเป็นคนพูดเข้าใจไหมคะ ฉะนั้นพี่ล่าให้เขาเบรกกินแล้วพี่ล่าพูดแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวไอ้คุยกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันมีบางคนที่แบบว่าอยากจะดูเราคุยกันก็มี แต่ด้วยมารยาทมันก็ควรคุยกับเขาก่อนนั่นแหละแต่แบบว่าก็ถามเขาแล้วว่าสามารถขึ้นไลฟ์นั่นนี่นู่นได้ไหมเขาก็อนุญาต พอเจบอกเขาก็อยากมาทักทายพวกเธอ พี่ล่าถึงไม่ pan ว้าว พี่ล่าถึงไม่ pan กล้องไปหาเขาเยอะเพราะเขาก็อยากแบบมาทักทายกับพวกเธอว่าเขามา เมืองไทยเป็นครั้งแรกอะไรอย่างนี้ แล้วก็ต้องอยู่อีกหลายวัน อันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นมือแรกเนี่ยเพิ่งได้กินข้าวด้วยกันอ่ะเธอ ยังไม่ได้ชวนคุยเลยฉันก็กำลังประมวลอยู่ฉันว่าได้เก่งว่าได้จบด็อกเตอร์ภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวบอก ฉะนั้นที่เป็นแบบว่าสนิทฟิตฟิต ลงก่อนลงไปซ้าย
คุณคงอยากดูผู้ชายด้วยนะ
คือเธอมันมีคนอยากคุยกับแม็กกับคนที่บอกให้พี่ล่าลงน่ะหมายถึงว่า แล้วคนที่อยากคุยกับแม็กล่ะ จะทำยังไงที่คนที่บอกว่าให้ลงก่อนน่ะ แล้วคนที่อยากคุยกับแม็กล่ะ
ให้เขาเห็นหน้า
โอ้
In France, we don't ask the age of a lady.
เห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วว่าเธอไม่เชื่อฉันบอกแล้วว่าเขาไม่ ให้
We don't ask that.
ถามพวกเธอก็อยากให้ฉันถามฉันบอกแล้วว่าไม่ได้ มันไม่น่ารักเขาไม่ถามกันไม่ถามอาชีพไม่แต่จริงๆถ้าอยู่กันสองคนอะถามได้แต่ไม่ควรถามออกสื่อฉันบอกแล้วจะบอ
ผู้หญิงโซๆอย่างฉันจะถามทำไมเนาะ
เออผู้หญิงโซโซ่เองฉันคือเข้าใจบอกว่ามันแบบถ้าสมมติว่าผู้หญิงที่แบบอายุเยอะกว่ามันก็แบบดูไม่น่ารักมันก็แบบให้ดูเดาเอาอะทุกคนเข้าใจปะ แต่งใช่ไหม ข้าวเหนียวมะม่วง อร่อยไหมคะ อร่อย
อร่อยไหมครับ
<laughs> อร่อยมาก
อร่อยมาก It's really good.
Good.
Like a cloud.
<laughs> มีคนบอกว่าควรพาเขาไปเจอกล้องห้วยไร่มีจะได้ซับอีกอย่างแน่นอนถ้าไปเจอกล้องห้วยไร่ไหม <laughs> ทุกคนถ้าพาไปเจอกล้องห้วยไร่จะได้ซับอีกอย่างแน่บอกข่อยแน่มุเจ้าเอ้ยบอกข่อยแน่
เจอกันได้อย่างไร 3D
มันเจอกันได้ยังไง วิลาชวนเขามาคน เออ first time อ่ะ I really exciting นะอยู่แบบว่า walk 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 to talk with me เออ
You?
ที่รู้ปะแอดรู้ปะ in
What?
first time น่ะ
First time what? Ah, here.
I very exciting แบบ แบบว่า walk walk แบบว่า come to talk with me นะ
I don't understand. I didn't understand.
เขาไม่เข้าใจจะพิมพ์มาเดี๋ยวนี้นะทุกคนเร็วเร็วเร็วพิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มาเร็วๆบอกว่า
What did you say?
I mean first time อ่ะ you walk walk
Ah, I saw you in the Louvre.
เออเออ
Ah, okay.
I ก็ exciting แบบไอ้ my friend ก็แบบ what he แบบก็มีเขาเรียกว่าอะไรวะโจรคืออะไรอะเธอ รู้อะไรอย่างเงี้ยเยอะโอ๊ยพี่อธิบายความอึดอัดของฉันว่าเธอเข้าใจหรือยังทีนี้พอมันเรียงประโยคไม่ได้ ว่าเออ why you แบบว่า ไม่พูดดีกว่า อันตราย ไม่พูดดีกว่า ทุกคนต้องข้ามประโยคนี้ไปเอาไปถามเขาสองคนดีกว่า เวลากลัว TikTok มันก็ไม่ค่อยปลื้มคำพวกนี้ ถามเขาแค่ว่าทำไมเขาเดินมาหาพี่ล่า ทุกคนพิมพ์มาว่าทำไมเขาเดินมาหาพี่ล่าพิมพ์มาสิ
Attends, attends, ça va trop vite, ça va trop vite.
โอ้โห
The person you came, oh my god.
โอ้ โห
Oh my god, to
นี่รูดเอออ่ะ
talk to her, yeah. Yeah, but well, me too, me too. <laughs> It was like crowded with all the tourists.
เอาสิเอา full full on เนาะอยู่นะ
Ah, full, full. Yes, full, full.
เอาใหม่ again full
Full.
full
Ah, full.
อ่ะ full
Full. In Thailandese or in English?
แสดงอิ่ม
In.
อิ่ม อิ่มแล้ว
In. In.
อิ่ม เออเห็นไหมทุกคนมันต้องแบบนี้มันต้องแลกเปลี่ยนกันเธอจะให้ฉันคุยแต่ภาษาอังกฤษมันไม่ได้เข้ามาบ้านเราก็ต้องคุยภาษาไทยไม่ใช่ให้ฉันคุยภาษาอังกฤษ
ถามเขาว่ามาไทยครั้งแรกเป็นยังไง
You okay ไหม first time you come here?
First time in Thailand.
อือฮึ
First time in Asia.
โอ้
Yeah, never been before. I've been to Europe, to the US.
อ่า
I lived in Mexico, in Costa Rica also, and all the countries in Europe.
อื ม
But I've never been to Asia before. I've been to Africa also, Senegal. But really happy to be here.
อืม Thailand beautiful.
Sorry?
Thailand good.
It's beautiful. Bangkok. I just saw Bangkok and it's big, big city. I didn't.
And Thai people beautiful.
Beautiful, beautiful people. Really nice. Really nice to me.
ทำไมฉันเขินมาฉันถามเองว่าทำไมฉันเขินเธอ อู้พวกนี้ไม่ ทำงานเลย
Is this TikTok? Is this
แต่
what this application?
TikTok อย่า
TikTok is TikTok. Okay.
F I don't have TikTok.
I don't have TikTok. I should. Should I create one?
อือฮึ
Yes, you think?
อืม
<laughs>
แปลให้ฟังหน่อย คุณรู้หรือเปล่าบอกแปลให้ฟังหน่อยใช่ไงวะ โอ้โหขึ้นเร็วมากเลยใครบ้างเนี่ยอะไรวะ How long อะไรนี่เขาบอกว่า you smile very cute โอ้ I cannot read เร็วมากๆเลย quick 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 quick
ล่าสุดแฟนคลับพี่ล่าบอกว่าเขาหล่อแม้กระทั่งเสียงอะ
เหรอ
หล่อยันเสียง
ป้าดอย่าปล่อยให้เขาหลุดมือ เพราะเธอก็ช่วยฉันคุย เธอวันนี้แบบว่าก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนเพราะเธออย่าวู่วามนะ อย่าวู่วามนะ เข้าใจไหมโอ้โหกินมาเนี่ย ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าแกงเขียวหวาน
Wow.
ว้าว
Okay, so here we have.
อันนี้ทอดมันกุ้งเอ้ยทอดมันปลากาย
I don't know if you can see, but it looks really good.
ทอดมันว้าวว้าว
So can I serve you one?
เนี่ยตัวที่ทำให้ฉันได้มาเจอกับเขา
เอ๊ะซุย
I need to serve too.
ทุกคนกดในตะกร้าก่อนได้นะจ๊ะ ทุกคนสนับสนุนค่าอาหารมื้อนี้พี่ล่าด้วยนะสนับสนุนค่ะ
10 jours. 10 jours.
เหมือนเป็นคนไทยที่สามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้เขาก็มาพิมพ์ใครที่แบบพูดภาษาแบบไอพิมพ์
เออ
Très bien, merci.
หู
สามารถพิมพ์คุยกับพี่ล่าได้นะคะ
She is asking how.
แม่บ้านฝรั่งเศสหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ดูจากตรงข้างหลัง
เออ น่าจะเป็นแม่บ้านกลุ่มสมาคมแม่บ้านฝรั่งเศสแน่ๆเลยนี่ เข้ามาเมืองไทยครั้งแรกค่ะ first time ตอนนี้กำลังแนะนำอาหารกันอยู่นะจ๊ะ
ตามจากที่เขามาเที่ยวนะ
มาแล้ว
แต่แบบ
เขาหิวมากทุกคน
ตามผลงานเขาอยู่ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ now Thai people follow you about your job, your work อะ your series.
Sorry?
Yeah.
Sorry?
Thai people นะ follow you about your job series.
Ah, my TV show. Because I'm an actor, yeah.
ใช่
Nam Kekwe?
ทุกคนฟังเสียงแม็กดีๆฟังเสียงแม็กดีแล้วฟังพร้อมๆกันนะฟังน้ำเก๊กฮวย
Nam Kek Wai.
เมื่อกี้ไม่ใช่เสียง โอเค.